ต่อเนื่องกันที่การแข่งขันเทนนิสกันบ้างนะครับในศึกบริสเบนที่ประเทศออสเตรเลียนะครับปรากฏว่าราฟาเอล นาดาลครับผลงานดีอย่างต่อเนื่องผ่านเข้าสู่รอบ แปด คนสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การแข่งขันเทนนิส เอ ที พี ทัวร์และ ดับเบิลยู ที เอ ทัวร์รายการบริสเบน อินเตอร์เนชั่นแนลที่บริสเบนนะครับประเทศออสเตรเลียเมื่อวานนี้ประเภทชายเดี่ยวรอบสองนะครับราฟาเอล นาดาลครับอดีตมือหนึ่งของโลกจากสเปนที่ก่อนหน้านี้ที่ช่วงปลายปี สองพันสิบหก เจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บจนพลาด ไม่ได้ลงทำการแข่งขันในหลายรายการสำคัญเหมือนกันนะครับสุดท้ายแล้วปีนี้ผลงานก็ประเดิมได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับโดยเฉพาะเมื่อวันที่ผ่านมานะครับไล่ทุบมิชา ซเวเรฟครับนักหวดจากเยอรมนีไปแบบไม่ยากเย็น สองต่อศูนย์ เซตและสกอร์ค่อนข้างขาดเลยทีเดียวนะครับ หกต่อหนึ่ง และ หกต่อหนึ่ง ก็ผ่านเข้าสู่รอบ แปด คนสุดท้ายไปพบกับมิลอส บราวนิกครับมือหนึ่งจากแคนาดาของรายการด้วยนะครับและเอาชนะเดียโก้ชวัตมันจากอาร์เจนตินาไป สอง เซตรวด หกต่อสาม และ หกต่อสอง นะครับ ขณะที่ด้านของกริกอร์ ดิมิตอฟครับมือเจ็ดของรายการจากบัลแกเรียสามารถปราบเอาชนะนิโกลัมมาปาตูนะครับจากฝรั่งเศสไป สอง เซตนะครับ หกต่อสอง และ หกต่อสี่ ก็ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศไปพบกับโดมินิกเทียมครับมือสี่ของรายการจากออสเตรียที่เอาชนะนักหวดเจ้าถิ่นอย่างแซมโครสไป สอง เซตรวด เจ็ดต่อหก ไทรเบรก เจ็ดต่อห้า และ หกต่อสาม นะครับไปดูหญิงเดี่ยวกันบ้างนะครับในรอบ แปด คนสุดท้ายไอเดรแคเบิลนะครับมือหนึ่งของโลกจากเยอรมนีวันนี้แพ้ซะแล้วครับแพ้ให้กับเอลิน่าสวิโตลิน่ามือหกของรายการจากยูเครนไปแบบสุดมัน หนึ่งต่อสอง เซตนะครับโดยในรอบตัดเชือกนะครับทางด้านของสวิโตลิน่าจะไปพบกับคาโรไลนาพริสโความือสามของรายการจากเช็กนะครับที่เอาชนะโรเบต้าวินชีมือแปดของรายการจากอิตาลีไป สองต่อหนึ่ง เซตสกอร์หกขอไปครับ สาม หก หก สอง และ หก สอง นะครับส่วนทางฝั่งของอลิเซ่กอเน่นะครับจากฝรั่งเศสสามารถเอาชนะโดมินิก้าชิบรูโความือสองของรายการจากสโลวาเกียไป สอง เซตรวดนะครับ หกต่อสาม เจ็ดต่อห้า ก็ผ่านเข้าสู่รอบ สี่ คนสุดท้ายจะไปเจอกับในฝั่งของกาบีมูกูรูซ่านะครับมือสี่ของรายการจากสเปนที่สามารถเอาชนะสเวตลาน่าคุเนโซวามือห้าของรายการจากรัสเซีย สองต่อศูนย์ เซต เจ็ดต่อห้า และ หกต่อสี่ นะครับ จบจากรายการนี้ก็ยังมีรายการเทนนิสแกรนด์สแลมรายการแรกของปีนั่นคือออสเตรเลียนโอเพ่นนะครับที่จะแข่งขันกันวันแรก สิบห้า มกราคมนี้ต่อเนื่องเลยนะครับ